ยิ้ที่เราเคยมีเก็บไว้ร่วมกันเป็นภาพดีๆสิ่งเหล่านี้คือความทรงจำตลอดไปด้วยรักและด้วยความผูกพัน มีวันที่ตัวฉันต้องไปจะขอขอฝากหัวใจฝากเอาไว้แทนคำขอบใจ